พระโสดา อันดับอ่อน กลับมาเกิดมาตายอีกเจ็ดชาติแต่ไม่ตกนรกไปสวรรค์ ลงจากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์สร้างบารมีต่อไปอีก ไปสวรรค์ อย่างมากไม่เลยเจ็ดชาติก็ดีดถึงนิพพานพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ไปเลยนั่น อันอันดับ กลางก็คือสามชาติ มาเกิดอีกเพียงสามชาติ เท่านั้นแล้วก็ไม่ตกนรกเหมือนกัน ในเจ็ดชาตินี้จะไม่มีตกนรกเลย มีแต่ขึ้นสวรรค์ลงมาแดนมนุษย์มาสร้างคุณงามความดีแล้วไปสวรรค์ พอเจ็ดชาติแล้วก็ผ่านเลย ผู้สามชาติก็เหมือนกัน อันหนึ่งก็เอกพิชี มาเกิดเพียงอีกเพียงชาติเดียว ท่าน เป็นสำเร็จเป็นพระโสดาอย่างอุกิจมาเกิดเป็นชาติเดียวชาติเดียวนั้นยังย่นเข้ามาได้อีก ในชาตินั้นสำเร็จพระโสดาแล้วสามารถที่จะเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นก็ได้ เช่นอย่างพระอานนท์ ท่านสำเร็จพระโสดา เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ประมาณสามเดือนท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาในชาติเดียวกันนั้นก็ได้ นี่แหละการ หดการตัดวัฏวนความเกิดตายของเราที่ยืดยาวให้ย่นเข้ามาย่นเข้ามาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลเท่านั้นนะ จะเอาอย่างอื่นมา หดไม่ได้มา ย่นไม่ได้นะให้กิเลสนี้ พาเดินนี้ไม่มีเลย กี่กับกี่กันก็เวียนว่ายตายเกิดหาผามกองทุกข์อย่างนี้ตลอดเวลา เราจะเอาอันไหนให้เลือก ในหัวใจของเราเอง ทุกข์ยากลำบากเพื่อการรบกับกิเลสสร้างความดีขึ้นมาแก่ตนเองนั้นทุกข์เพราะการรบกับกิเลสสร้างความดีนี้เป็นทุกข์ที่จะให้ความสุขแก่เรา ทุกข์เพราะกิเลสบังคับบัญชาหนาแน่นตลอดเวลา ไม่รู้ถึงระลึกถึงบาปถึงบุญไม่สนใจเรื่อง สร้างคุณงามความดีนี้เป็นทุกข์ขนาดไหนก็ยิ่งทุกข์เพิ่มทุกข์เข้าไปทุกข์เพื่อทุกข์อันนี้ ทุกข์เพื่อสุขก็คือทุกข์ เราอุตส่าห์พยายามบึกบืนฝ่าฝืนกิเลสสร้างความดี เราก็เป็นความสุขขึ้นมาบืนตายกับกิเลสหากองทุกข์ไปด้วยกับกิเลสไม่มีเวลาที่จะผ่อนผัน ในเรื่องกองทุกข์เลยเราจะเอาไหนให้เลือกเอา ตัดสินใจตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ ตายแล้วนิมนต์พระไปกุศลธรรมมากุศลธรรมมา ยายคนนี้ตาคนนี้ตายแล้วไปไหนหนางไม่ได้นะ เออไม่ได้ขึ้นอยู่กับกุศลธรรมา ถ้ายังมา นิมนต์หลวงตาบัวไปกุศลธรรมาเนี่ย เราจะไปให้เราจะถามซะก่อน อ่านี่ยายนั้นตายนิมนต์หลวงตาบัวไปกุศลธรรมาเราก็จะย้อนถามซะก่อนว่ามีกล้วยหอมไหมล่ะเราจะว่าอย่างนี้ถ้ามีกล้วยหอมหลวงตาอาตมาไม่ไปว่างั้นหลวงตาไม่ไปนั่น มันไม่เกิดประโยชน์อะไร คนไม่มีความดีไปกุศลาให้ไปสวรรค์นิพพานได้มีอย่างหรือถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องสร้างความดีกันสิบวชหลวงตาไว้สักองค์หนึ่งองค์หนึ่งในหมู่บ้านหนึ่งหนึ่งเวลาตายแล้วนิมนต์หลวงตากุศลธรรมาโยมนี่ไป สวรรค์สนาก็ไปสวรรค์เลยสร้างกุศลหาอะไร พระพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมันมีความหมายอะไรตายไปแล้วเจ้านิมนต์หลวงตาไปกุศลาเพียงองค์เดียวไปสวรรค์กันหมดทั้งโลกใครจะไปสร้างคุณงามความดีให้ลำบากลำบน อย่างพระที่มาบวช ทนทุกข์ทรมานอยู่เวลานี้ท่านก็ไม่บวช มาบวชหาอะไร ตายแล้วก็นิมนต์หลวงตา ประจำบ้านไว้เสียมานิมนต์ มากุศลาให้เสร็จแล้วก็ไปกันหมดเลยเนี่ยอย่างพระหนองป่าพงเต็มอยู่เนี่ยหลวงตาบัวเป็นหัวหน้าอยู่เนี่ยไปหมดเลยไปสวรรค์อ่าไม่ยากเอานิมนต์พระหลวงตาแถวเนี่ยบ้านใกล้ๆเนี่ยมานี่กุศลาธรรมาเพียงองค์เดียวพวกนี้ไปสวรรค์กันได้หมดเลยฮั่น ถ้ามันจะงั้นแล้วสร้างความดีทำไม นี่อุตส่าห์พยายามเบิกเบือนก็ว่ากุศลอยู่กับตัวของเรา ไม่อยู่กับปากพระว่ากุศลธรรมมาแล้วสำเร็จประโยชน์นะมันอยู่กับตัวของเราผู้สร้างขึ้นมาต่างหาก <coughs> พากันจดจำมันนะนี่เอาความจริงมาพูดไม่ได้หลอกลวงโลกอย่าไปหวังลมๆแรงๆป่าๆเถื่อนๆมันไม่เกิดประโยชน์ให้หวังเอาความจริงคือสร้างความดีกับตัวความดีกับตัวเอง แล้วความดีจะขึ้นในตัวเองกุศลธรรมมาแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมที่ยังบุคคลให้ฉลาดเราสร้างความฉลาดสร้างคุณงามความดีด้วยความฉลาดของเราเราก็ไปสวรรค์ของเราได้เนี่ย